ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเสือสองเลราไวย์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราไวย์มวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
พังงาครับ
ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมมั่งอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีพี่ๆในค่ายช่วยปั้มด้วยครับ
เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่เจ็ดสี่แปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรพงศธร
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
กี่ครั้งละครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เขามาแพ้เขาแบบไหนเบียดเบียดกันหรือว่าขาดเลย
แพ้ ขาดนิดนึงครับ
อ๋อไปขาดไปปลายเงี้ยเหรอวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบสามครับ
วันนี้ต่อยที่เวท
สิบสองครึ่งครับ
สี่อ๋อก็ลดลงมาครึ่งกิโลแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนแต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้มาคืนเขาได้ไหม
เอาคืนได้ครับ
ตั้งใจเลย
ตั้งใจครับ
อ่าแล้วล่าสุดเราต่อยไปที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรพงศธร
อ๋อวันนี้มาแก้มือกันเลยพร้อมเต็มที่
ครับ พร้อมครับ
ร่างกายเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
พร้อมนะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดๆครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
จุดสองจุดสามครับ
ก็เหมือนเคยแบบยืดเส้นยืดสายหน่อย
ใช่ครับ
ร่างกายเต็มร้อยแล้ว
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมาห้าครับ
ห้าโลได้
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
สามสิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนสงขลาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ